เนี่ย
นี่วันนี้เรามากินข้าวร้านครัว
โต๊ะมันเป็นแบบนี้
เอ
พัทลุงกันนะคะ
ไม่เอาหมดเลยอีก
อ
โต๊ะมันไม่ได้กลม
หนึ่งยังไม่ครบห้า
ถูก
นี่แม่เอาของหนูก็ได้นี่
นี่
ไม่เอาแล้วห่อหมก
นี่เอาเราเอาไข่
เพราะว่ามันเป็นกะทิ
แม่เอาไง
ก็นี่ไงเอาของหนูไง
ให้หวานไงไม่เอาแล้วไง
นั่นไงของพี่หวานแล้วแม่มาเอาของหนูนี่
ไม่เขาตัก เขาสั่งไปอย่างคนละ
แค่นั้นเอง
เออ
ห่อ
วันนี้
ว่าเขาไม่กินข้าวไง
ไม่กินกะทิไง เราก็ไม่กินข้าว
พี่โบกินต้มไก่โอ้ยแกงส้ม
อ๋อแม่
ครัว
ปลาทอดเข้ากันเลย
พอละห่อหมกไม่ต้องละ
ร้าน
พอแล้ว ห่อหมก
พัทลุงแต่ว่ามาอยู่น่านนะคะ
ขอข้าวอีกจานหนึ่งค่ะ
ข้าวห้ายังไม่ถึง
อยู่ที่น่านเลยเนาะ
ปลา
มาอยู่ที่น่านเลยพี่จี้เป็นไงบ้างคะรสชาติ
บอกไม่กินข้าวค่ะ
อืมนี่อร่อย
แจ่มจันทร์เมืองพิจิตรไหมคะ
อร่อยอร่อย
อืม
อร่อย
ข้าวเปล่าขาดจานหนึ่งค่ะ
อร่อยไหมคะพี่โยขา
อร่อยมากเลย
เอาให้พี่หวานก่อนพี่โบข้าวพี่โบไม่เป็นไรเป็นไรไม่พี่โบเขาถ่ายคลิป
เอาไปอาให้พี่โยก่อนไม่เอาไปก่อนเลย
อือหือ
เลือกข้าวเปล่าอีกถ้วยไหม ข้าวเปล่าอีกถ้วยอีกจานหนึ่ง
อือหือ
เห็นไหม คุณนิดชอบถ้าอาหารแบบว่าข้าวราดแกง
อือหือ
เราก็มากินกันแบบนี้ตลอดเลย
อือหือ
ไตปลาจริงๆรสชาติ
แต่ปลา
แกงไตปลาอร่อย
ใช้ได้แต่มีกลิ่นคาวไปนิดนึง
เหรอรอแม่
ต้องหัดถ้าไม่คาวจะอร่อยกว่านี้
ข้าวปลาไง
กลิ่นคาวไปหน่อย
อืม
มาทานด้วยกันนะคะมีไตปลา
ถ้าไม่คาวจะอร่อย
มีแกงส้ม
นี่ เราต้องชอบนี่อร่อยเลยชูชีอร่อย
มี อันนี้ชูชี
ชูชีอร่อยนะพี่
อันนี้ต้มไก่ปลา
แกงส้มมันจะเข้ากับปลาทอดเนี้ย
อือหือ
ก็เลยต้องชิมก่อน
อันนี้หยวกกล้วยเทือนหยวกกล้วยเทียน
อืม
แม่ค้าน่ารักแม่ค้าน่ารักแม่ค้าน่ารัก เปิดกี่ปีแล้วนี่ป้ามาอยู่เจ๊นี่
ตั้งแต่ปี52
อ๋อ
แกงส้มอร่อย
เหรอ
มาเปิดปี52นะคะแม่ค้าบอก
อยู่ที่ครัวพัทลุงนะโบบอกเขาด้วย
ครัวพัทลุงค่ะ แต่ว่าอยู่น่าน
แต่อยู่ที่น่าน
อยู่ที่น่าน
ตอนนี้เราอยู่ที่น่านไงแต่ร้านอาหารชื่อครัวพัทลุงไง
ร้านอาหารชื่อครัวพัทลุงเดี๋ยวเราอยู่ที่น่านไง
อืม ต้องชิมสิครับ
น้ำพริกกะปิก็อร่อย น้อย
คั่วกลิ้งอร่อย
อือหือ อืมแกงส้มอร่อย
แม่ ขอน้ำแกงส้มหน่อยได้ไหม
เออทำไมแม่ไม่ใส่เป็นถ้วยให้คะ
แม่ให้น้ำมาแห้งเกินหนูขอน้ำหน่อยมากินกับปลาเค็มมันจะได้อร่อย
อือหือ
น้ำแกงส้มหยวกกล้วยน่ะ ใส่นิดนึง
อือหือ
เพราะจริงๆปลาทูมันสดมากเลยนะ
อือหือ
แกงส้มมันจะเข้ากันไงกับปลาเค็มทอดเนี่ยอร่อยจังเลย
หนูสั่งให้แม่เปล่า
เนอะอร่อย สงสารคุณนิดจังเลยทานอะไรได้อ่ะ
ทานได้
ทานได้นี่คุณนิดกินคั่วกลิ้งเลยอ่ะเธอเมื่อกี้อืม
นี่ไง อ๋อเหรอ
กินได้แต่ถ้ากินแกงไม่ไหวแกงมันจะเผ็ดไง
แกไม่ค่อยกินเผ็ด
ก็กินของยาย
แล้วหนูทานปลาเยอะมันจะฉลาด
ฉลาดจริงหรือเปล่า
จริง
เท่าที่รู้มานี่
ทานบ้าง
เท่าที่รู้มานี่ไม่ค่อย จะฉลาดเลยนะพี่จี้นะ
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้ บ้านมาก
อร่อยเห็นไหมบอกแล้วอร่อยถ้าเป็นของคนใต้อร่อย
ขนาดคนข้ามน้ำข้ามทะเลยังนอนเลยอย่าไปว่าคนที่อยู่ที่นี่เลย
<laughs> นี่เหรอน้องนี่เหรอกาญจนา
เออ โอ้ขอบคุณมากค่ะแม่ยกไปหรือเปล่าประชดหรือเปล่าแม่
น่ารัก
อะ
แกงส้มมันต้องราดแม่นะแล้วก็กินกับนี่ไง
กินกับปลาถอดร้อย
อร่อยมาก
ฮะ
ปลาได้นะจันบอกหน่อยเดี๋ยวปลาได้นะ
ปลาลังเกี้ยว
อ๋อปลาลังเคี้ยว
อืม
มันน่ะ
มันร้อยนะ
มัน
คนพัทลุงมาอยู่ถึงนี่เลยเห็นไหม
อะ
มาแต่งงานเหรอฮะ
อืม
น้องชาย
อืม
อ๋อนึกว่าต้นมีแฟนเป็นคนน่าน
อืม
คนนาน
เนาะ
เออ
นึกว่าต้นมีแฟนเป็นคนน่าน
คนมีแฟนคนนครปฐม
อ๋อนครต้น
แม่อร่อยหมดเลยแต่แกงไตปลามันจะมีกลิ่นคาวนิดนึง
เหรอคะ ไม่เหลือ10ได้ไหม เดี๋ยวสิจ้ะ
นักรีวิวนะ นักรีวิว
อ่าได้
เพราะแกงไตปลาที่บ้านนะถ้าแม่แกงจะไม่มีกลิ่นคาวเลยใครก็แล้วแต่
จริงๆก็ใส่เครื่องเทศเยอะนะ
อยู่ปัตต
ค่ะแต่ยังมีกลิ่นคาวนิดนึง
อยู่พัทลุงนี่อยู่ตรงไหนของพัทลุง
อ่า
ลองชิมดู
อำเภอเมือง
อ๋ออยู่ในเมืองลาวนะ
จะไม่เมืองแล้ว
นุยมี
เพื่อนอยู่พัทลุงเต็มเลย
เออมีผีก็อยู่ขวนอยู่ได้นะ
แม่สี
แม่คลี่แล้วก็อยู่
อืมจริง
ไม่ขี
จริงไหม เพราะเราเป็นนักชิมไตปลาที่บ้านแล้วฉันเป็นคนทำแกงไตปลาไง
ปิบ
อืม
แกงอื่นทำไม่เป็น นอกนั้นอร่อยหมดเลยแม่
นี่ ชูชีอ่ะเธอยังไม่ได้ชิมชูชีเลย
เดี๋ยว
โอเค